โรงเรียนในสังกัดสังฆมณฑลราชบุรี ร่วมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาไทย ด้วยการพัฒนานวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมผู้เรียน พิธีลงนามจัดขึ้นณหอประชุมเซนต์ปอล โรงเรียนดรุณาราชบุรี โดยมีบาทหลวงผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอภิสิทธิ์กฤษเจริญ ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และดรศักดิ์สินโรจน์สรานรม ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ บรรยายแนวคิดการพัฒนา เพื่อพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา ความร่วมมือครั้งนี้เกิดจากความสำเร็จของโรงเรียนดรุณาราชบุรี ซึ่งนำกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพด ไฟว์ Step มาใช้เป็นต้นแบบ จนสามารถยกระดับคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีโรงเรียนในสังกัดสังฆมณฑลราชบุรี เข้าร่วมลงนามรวม สิบสอง แห่ง มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกระดับชั้นให้มีสมรรถนะรอบด้าน มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมร่วมกันพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน การพัฒนาครูและระบบการประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง